ฝากกดติดตามช่อง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับก็ Kong's Infinite journey นะครับ ก็วันนี้มาในเรื่องของการลงทุนเนาะนะครับ <coughs> วันนี้มาแนะนำตัวแอป นะครับ เอาไว้ดูเรื่องของการลงทุนอันหนึ่งเนาะนะครับ ก็คือตัวแอป efin Mobile นะครับ แอปนี้ก็หลักๆก็จะไว้ดูตัวราคาหุ้นเนาะนะครับ เอาไว้ดูตัว Fund Flow นะครับ NVDR ก็ดูได้นะครับ ดูเรื่องของกราฟก็ได้นะครับ แต่ทีนี้วันนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำเพื่อนนะครับใน เรื่องเรื่องหนึ่งนะครับว่าตัวแอปเนี่ยมันสามารถที่จะสแกนหาหุ้นได้เหมือนกันนะครับ ก็ เวอร์ชันที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว efin Mobile ใน iPad เนาะนะครับ หน้าตามันก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับ หน้าแรก นะครับ ทีนี้ถ้าจะดูในส่วนของตัวสแกนดูยังไงก็สามารถเข้าไปดูแท็บ ขีดเนาะ3เส้นสีขาวได้นะครับ โอเค คลิกขึ้นมานะครับ เราเห็นอะไรบ้างเนาะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงที่สแกน เนาะสแกนนะสแกน นะครับ สแกนปั๊บ ที่ผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับ ก็จะมีตัว สแกนเนาะ ข้างบนก็คือ short term speculate กับ mid term speculate นะครับสองอันนี้นะครับที่ผมใช้อยู่บ่อยๆคือถ้าเล่นสั้นแบบระดับ 1 วันหรือ1 week เนาะนะครับ หรือ ภายใน 1 เดือนประมาณนี้เนาะเราก็เอาไว้ดูตัว short term speculate ได้นะครับ ส่วน mid term ก็คือเอาไว้ระดับ 1 เดือนเป็นต้นไปนะครับ ในระยะค่อนข้าง ระยะกลางหรือว่าระยะยาวนะครับ โอเค ทีนี้วันนี้ผมมาแชร์นะครับในส่วนของตัว short term speculate ก่อนนะครับ โอเค หน้านี้มันบอกอะไรเราบ้างนะครับ ถ้าเราคลิกตัว short term speculate เสร็จนะครับ ถัดมาก็เป็น all market นะครับ all market ก็คือเป็นการสแกนของหุ้นทุกตัวในตลาด นะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็คือตัว SMA นะครับ ก็คือค่าเฉลี่ย นะครับ simple เนาะนะครับ เส้นค่าเฉลี่ย 5 วันนะครับ มากกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันนะครับ มองในระยะสั้นแสดงว่ามีโอกาส ปรับขึ้นเนาะในระยะสั้นนะครับ ถัดมาเป็น RSI นะครับ 14 วันนะครับ น้อยกว่า 70 นะครับ อันนี้ก็มองถึงหุ้นที่ อาจจะยังไม่ร้อนแรงมากนักนะอาจจะอยู่ในโซน 40 50 60%ประมาณนี้นะครับ แรงซื้ออาจจะยังไม่พีคเนาะนะครับ ให้เราเตรียมตัวดูไว้ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ stochastic นะครับ เส้นค่า K เนาะ ค่า K มากกว่าค่า D เนาะ เส้น stochastic ก็ที่ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นจังหวะ เอาไว้หาจุดเข้านะครับ โอเค เดี๋ยววันหลังนะครับ อาจจะมาเจาะนะครับในเรื่องของ Stochastic ให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาเป็น MACD ครับ MACD MA หรือ MACD นะครับ ที่เพื่อนๆบางท่านอาจจะเรียกนะครับ ก็คือเส้นของค่า MACD นะครับ ถ้ามองนะครับในกราฟทางด้าน ขวามือเนาะ ตัว value มากกว่าเส้น signal เนาะนะครับ ก็คือเส้น สีอะไร เส้นสีน้ำตาลมากกว่าเส้นสีฟ้านะครับ โอเค ถัดมานะครับ ถัดมาเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวมูลค่าการซื้อสะสมนะครับ มากกว่า 5,000 ล้านเนาะ นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นหุ้นที่ เป็นหุ้น mid small cap อะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะ ไม่ใช่เป็นตัวใหญ่ๆมากนะครับ เป็นการคัดกรองเนาะ คัดกรองให้เป็นตัวกลางๆถึงตัวใหญ่นะครับ โอเค ถัดมาเป็นค่า beta เนาะ ก็มี beta 30 กับ beta 60 ค่า beta เนี่ย ถ้าพูดง่ายๆก็คือตัว ความแกว่งของตัวหุ้นแล้วกันครับ ความร้อนแรงแล้วกัน ถ้ามันมากกว่า 1 แสดงว่าเวลาขึ้นมันขึ้นแรง เวลาลงมันก็ลงแรงนะครับ ดังนั้นต้องดูจังหวะให้ดีนะครับ โอเค ทีนี้ เรามาเข้าใจในส่วนของตัว condition กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปดูกันว่ามันสแกนได้หุ้นมากี่ตัวบ้างนะครับ ก็กดตรงคำว่า done ได้เลยนะครับ โอเค ถัดมามันก็จะมาสแกนนะครับ หุ้นที่เข้าข่ายเนาะตาม condition หรือเงื่อนไขที่เราสแกนออกมานะครับ ปรากฏว่าจาก week ที่ผ่านมานะครับ ก็ มีหุ้นร้อนแรงเนาะในระยะสั้น อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็ หลังจากนี้นะครับ เราก็ต้องไปทำการบ้านในแต่ละตัวว่า แต่ละตัวมันราคามันเป็นยังไง มันอยู่โซนบนโซนล่างโซนกลางนะครับ แล้วก็ การกระทำของตัวราคากับตัว volume เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถ้ายกตัวอย่างในกรณีของผมที่ตอนนี้สนใจอยู่ก็ครับ ก็คือตัว XPG เนาะ ย้ำนะครับว่าตัวหุ้นตัวนี้นะครับ ไม่ได้แนะนำในการซื้อขายนะครับ แค่เป็นกรณีศึกษาเท่านั้นนะครับ โอเค ตัวนี้ผมสนใจอะไรบ้างก็คือ ผมเห็นนะครับ ราคานะครับ การไหลของราคานะครับ ตั้งแต่ช่วง เดี๋ยวขอติ๊กแป๊บนึงนะครับ โอเค ตั้งแต่ช่วงไหนครับ ช่วงปี 2022 เป็นต้นมาเนาะนะครับ ราคามันก็ร่วงร่วงร่วงนะครับ ร่วงเรื่อยๆเลยนะครับ อ่อนแอมากนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จนเราเห็นสัญญาณสัญญาณหนึ่งก็คือ เนี่ยครับ มี volume เข้านะครับ แล้วก็มีการ ยก low เนาะยก low ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มี volume เข้ามานะครับในโซนนี้เนาะจึงทำให้ผมสนใจเป็นพิเศษนะครับ และมีการเข้าซื้อไปบ้างแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ อาจจะเอามาอยู่ใน watchlist นะครับ เพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะโฟกัสนะครับ ในการหาจุดซื้อจุดขายอีกต่อไปนะครับ แล้วก็ที่เห็นได้ชัดก็คือตัว MACD ครับ MACD นะครับ ตอนนี้เส้นน้ำตาลตัดเส้นสีฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการยกนะครับขึ้นเหนือน้ำเรียบร้อยแล้วครับ ก็มองถึงการกลับตัวอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องดูครับว่าขึ้นไปแล้วได้ไกลประมาณ ไหนนะครับ อันนี้ต้องเฝ้าเป็นรายวันเลยครับ เพราะว่าค่อนข้าง เขาเรียกว่า beta เนาะค่อนข้างแกว่งแรงนะครับ แกว่งขึ้นแกว่งลงเยอะนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ผมนำมาแชร์เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองนำไปใช้แล้วมี คำถามหรือข้อสงสัยหรือข้อแนะนำเพิ่มเติมในสิ่งที่ผมอาจจะยังไม่ได้แชร์ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกลับมาได้นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ให้คลิปนี้ครับกระจายไปในวงกว้างได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณครับ